นะครับ คือเล่นหาตัวหาจังหวะเพิ่มด้วยแหละครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเกมนี้ไปหวังพึ่งเทนคนเดียวผมว่าลำบากนะครับ แต่พอมามีล็อกซี่ด้วยแน่นอนว่ามีสิ่งหนึ่งที่ดีนะฮะคือการที่เลน Dark Slayer เนี่ยมันจะไปปั๊มก็ต้องยากนะไปปั๊มล็อกซี่ลำบากนะครับ
ครับ
แต่มันก็มีสิ่งที่แลกมาเหมือนกันว่า damage ของบาเลนเซียนั้นล็อกซี่ไม่มีให้นะครับแต่โอเคมีคนอื่นให้ก็โอเค วัดจังหวะในการเล่นแทนนะครับ แต่นี่มันคือ combo สองไถ <laughs> พอมาช้าเสร็จปุ๊บไถมาหาล็อกซี่ล็อกซี่จับอีกดอกหนึ่ง
มันจับตายได้หนึ่งตัว
ใช่มันเน้นได้เลยว่าขอหนึ่งตัวนะครับ
ใช่ครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเข้ากลยุทธ์ของใครมากกว่ากัน แต่โอ้โห ไม่ ไม่ค่อยเห็น matchup ในการใช้ร็อกซี่นะครับในการเจอกับฉีสักเท่าไหร่
เพราะส่วนใหญ่ร็อกซี่นี่จะมาในเงื่อนไขเดียวเลยนะครับคุณผู้ชมคือการเจอโอเมนเท่านั้นนะครับ นอกนั้นนี่ไม่ค่อยเกิดนะครับน้อยมากๆนะครับ แต่แน่นอนว่าร็อกซี่อย่างที่บอกครับเป็น Dark Slayer lane ที่ปั๊มยากนะครับแล้วบางทีมันท่านอิสระมันเล่นเยอะมากๆเนี่ยมันกลายเป็นว่ามันจะหนาสุดๆเลยนะครับแล้วบางทีทีวีเนี่ยมันเป็น damage ดิบๆนะนานนะเอาจริงทีรีกว่าจะยิงล็อกซี่เนี่ยก็ถ้าเกิดว่าขอมันฟูๆเนี่ย
แล้วก็อารมณ์เอาจริงมันก็มีความกดดันคล้ายแจ็ค
ใช้เวลา
คือมันเดินเดินไถๆก็ไปยังจับหรือยังจับหรือยังมันต้องถอยเหมือนกันไงอ่า
มันโซนฟรีอ่ะ เออมันโซนฟรีอ่ะ บางทีถ้ามันยังไม่ได้ปล่อย cooldown มันออกมาทีมันก็หลอนๆนะเออแบบเอ้ยมันจะลง skill ตอนไหนอะไรยังไงเออตอบยากครับ
แต่บางทีอาจจะมองเรื่องกลยุทธ์ลึกซึ้งแบบ เอา skill หนึ่งไปซื้อล้าง cleansing แล้วเขายังมี ซี ซี อีกเหลือๆอะไรอย่างเงี้ยในการ
ครับ
chain
แต่จริงๆก็เป็นดาบสองคมกับเรื่องล็อกซี่นะคือถ้าเกิดว่า ล็อกซี่ถึกใช่ไหมแต่ว่ามันอย่าลืมนะว่ามันเป็นเป้านิ่งให้ทีรีมันยิงสไลด์ไปข้างหลังเหมือนกัน
ก็ใช่ก็ใช่ ก็ใช่
<laughs> แบบเพลินๆเพลินๆนี่ล็อกซี่สไลด์สไลด์ข้างหลังวอลไฮจะล่วงเอาครับ นะใดๆทั้งหมดนี้ทั้งคู่มีลักษณะการ draft ทำเหมือนกัน นะครับวัดความแม่นยำครับและนี่คือรอบ grand final รอบชิงชนะเลิศครับ การแข่งขันลีกนานาชาติตรงนี้ ทารอนเจอกับบาเลนเซียซีรีสปอร์ตครับ seeding ที่หนึ่งของโปรลีกไทยนะครับกับ seeding ที่ห้าครับเจอกันรอบชิงนะอย่างเวอร์ ทั้งคู่อย่างโหดครับ
สูสีนะครับในทุกๆเกมครับเดี๋ยวมาดูกันต่อในเกมนี้ครับเกมที่สี่ว่าจะเป็น สองสอง หรือ สามหนึ่ง ครับ
เขียนสองและเขียนสามรอบนี้เข้าใกล้ความเป็นจริงขึ้นมาฮะกับผลของทีมที่ดีที่สุดในปีนี้ฮะ
ถ้าเขียนเสือให้วัวกลัว
นี่อืม
ไปสุภาษิตซะงั้น
โอ้ยเล่นข้างบนด้วยครับ คิว คิว ขอกดเลือด ที ซี ครับโอ้แล้วขึ้นเวทีนานาชาติครั้ง
โอ้ ครั้งแรกนะครับ
เขาเรียกว่าอ่าหนึ่งร้อย assist แล้วครับ โอ้โหป๊อกป๊อก ฉายาปีศาจปอ แต่วันนี้ปีศาจปอต้องเจอปีศาจแบงค์ครับ <laughs> ถือว่าเป็นคู่แข่งที่สมน้ำสมเนื้อฮะ
ครับรู้ไหมรู้มือกันอยู่แล้ว
เนี่ย ใช่เรียกว่า player รุ่นเยาว์ฮะ แต่มาเขย่าบัลลังก์ฮะ นี่อันนี้ดู leaderboard ครับนี่ iPod Pro อยู่ เก้าร้อยสิบเก้า นะครับ assist โอ้แล้วกิเรสจะจั่วจั่ว
เอ้ยโอ้ยโอ้โห
เจ็บกว่าแต่ดูไม่ถอยเพราะมีป๊อกป๊อกมาเดี๋ยวล่อซื้อครับ
ใช่ครับ
จะล่อซื้อครับ อ่าแล้วมาฮะแฟนบอลครับเริ่มเลยครับส่งแรงเชียร์กันได้ครับ ที แอล เอ็น หรือ วี ซี เอฟ ครับในช่องแชทฮะ
เชียร์กันครับ
จะขึ้นด้านบนด้วยนะเผื่อใครไม่เห็นนะครับด้านล่างของชื่อทีมจะมีตัวเลขอยู่นะครับ
นี่ถ้าเป็นงานในไทยนี่ขอเสียงไปแล้ว
ใช่แต่นี่เราอยู่ออนไลน์นะ
เออ ใช่ ก็พิมพ์แฟนนอมวอลมาแทนกันแล้วกัน
จะส่งกำลังใจครับ
ใครอยู่ฝั่งไหนก็เชียร์กันได้ครับ
เชียร์กัน
ที แอล เอ็น กับ วี ซี เอฟ
ถูกต้องครับและวินาทีสนุกกำลังมาครับมังกรตัวแรกของเกมนี้ฮะ ภาวะความกดดันแต่เรื่องของการเปิดหน้าฮะเทนยังคงน่ากลัวอยู่นะครับแบบอัศวินยืนตะคุ่มในพุ่มหญ้า แต่เรานี้ไม่ตะคุ่มกับมองหน้าแบบตรงๆร็อกซี่มาด้วยนะครับไฟนี้หน้ามังกรแน่นอน เช็คเช็คหมุนหมุนนะฮะ
ครบรอบไปเลยครับแบงค์
เย้าแย่เย้าจังหวะกันอยู่นะครับ
แล้วดึงดึงกันครับ
เนี่ย ปิจูด้านขวายืนคู่
โอ้ เลี้ยวขวามาทางนี้ซะแล้ว ปล่อยลีไหม
ยังไม่รีอารีแล้วครับ
เออ แล้วกลับมาทำคลิปกันก่อนครับ
ถ้ายื้อกันนานอย่างนี้จะมีใครกลับไปก่อนไหมนะกันคลอมาแล้วครับ
อันติมีครบครับ
มองหน้ากันแบบกดดันมากๆอันนี้
เอาดิ เอาดิเปิดดิเพื่อนเออโซนพื้นที่กันอันติมีครบทั้งคู่
อ่าอ่าสี่พันแล้วนะ แล้วสับ
ปาดไปก่อน
โอ้โหสุดท้ายก็ได้ครับเป็นทารอนนะที่ได้ไป
ไม่ปะทะครับจดจดจ้องจ้องครับอันตรายแล้วแย่งได้ไหมไม่ได้ครับไอปลอดโบ
ปึ๊บ มาเลเซียก็ไม่อยากเสี่ยงอะไรที่มันไม่ชัวร์ด้วยนะก็คือมาเลเซียก็เล่นแค่นี้ก็แค่นี้นะครับไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
แล้วข้างล่างโอ้โหแอบเหลาก่อนเลยครับอีเรส
มาแล้วก็แล้วจะเซอร์ไพรส์ครับผมแบรชชิ่งเอาเดี๋ยวจะเรียมลงมาต่อครับโอ้เรายืดลงไปจ่าย damage ไปก่อนนะคงยังไม่ตายครับกดดันเลือดเฉยๆ
โซนง่าย
แต่ใจเย็นจริงๆนะมาเลเซียเหมือนโดนทารอนเย้าแย่จะเล่นจะเล่นจะเล่นนะครับมาเลเซียบอกว่าไม่หลงกลครับ คือบางทีมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะเสียน้อยเสียมากเสียยากเสียง่าย
ครับ
บางทีแบบอยู่ๆจะไปขึงขังก็จะเอาจะเอาไปเล่นตามปรากฏว่าเป็นกับดัก นะครับมาเลเซียใจเย็นครับ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เฮ้ยเฮ้ยอย่าเข้าคนนี้คนเดียวเอ๊ะเลี้ยวกลับดีกว่า
เอ๊ะ พุ่มหญ้ามันไหวแปลกๆเนี่ยมันไหวแปลกๆนี่เปิด Dark Slayer ป๊อกป๊อกมองอยู่นะครับอ่า Wind Blade ไปก่อนแล้วเหวี่ยงใส่แล้วป๊อกป๊อกจุกหลบมาด้วย Wind Shift ครับโอ้แล้วตามต่อแล้วฟิกจับมาแล้วสับเข้ามาตรงนี้แต่ทอร์นาโดทันอยู่ครับแต่คนที่ลมกับเอทีซีแล้วป๊อกป๊อกรอดไหมป๊อกป๊อกไม่รอดเหมือนกันครับด้านในมีน้องแบงค์อยู่ไอ้ป๊อตโปรบอกขอขวดหน่อยแล้วปั๊บก็ไปครับเอาแล้วนี่เดินออกมาเฉยๆแล้วคนที่ได้
อ้าว
Dark Slayer ครับเป็นทางฝั่งทารอนนะ
โอ้ยได้สองบัฟเลยครับทารอนอยู่ดีๆก็ได้เคลมครับเพราะตัวสองตัวล่างครับวิ่งจากแดนไกลมาเติมด้วยครับ
โอ้โห
โอ้จับสวยนะครับ
คือ
เอส วาย จังหวะแรกนะครับ
จริงครับแต่มันดิ้นไปอีกครับโอ้โหซิลซื้อเวลาได้ด้วยทอร์นาโดฮะ
ใช่ครับ
ก็เลยกลายว่าเวลามันแบบมันยืดมันเยื้อมันยาวไปอีกนะจนฝั่งทางทารอนตามกันมาไวกว่าฮะ
โอ้แล้วที่ฟอกกับอีเลสเมื่อกี้นี่จำอ้าวมาเลย
ไวสุดละไวเท่านี้
ใช่ครับ
จะบุกต่อด้วยครับ
มาที่บูบับขยับตัวเข้ามาจดจ้องกันแล้วเรียกป๊อกป๊อกมาแล้วเอาได้โอ้ลงแบงเจ็บหนักครับ
โอ้ยโอ้ย ตัด blue buff ได้ด้วยนะครับ เป็นความกดดันที่ทางฝั่งทารอนทำได้ก่อนครับแต่ดีนะเกมนี้บาเลนเซียไม่ได้ฝืนอะไรมากนะทำให้การเงินมันยังชิดๆกันอยู่นะ ไม่ได้ห่างมากครับ แล้วมานะครับ เอ็ม ที ศูนย์ ซานต้ามีคราวแต่ปีนี้ไทยรอมีถ้วย
เอ
เอออ่ะแคปไปแคปไปแล้วรอไปส่งในหน้าลิงก์เพจไกลหน้ามีทัวร์นาเมนต์ นะครับจัดไปวัยรุ่น สวยสวยสวยชอบชอบ
มีอยู่กลางเวทีใครจะคว้าไป
เออแต่ถ้วยมีถ้วยเดียวนะ
อ่า
นี่ หรือมีโครงการคนละถ้วย
ไม่ได้
<laughs> คนละครึ่งได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้
ผมชอบคอมเมนต์ชาวเน็ตมากเลยบอกว่าถ้วยเนี่ยโอเคไทยแชมป์แน่นอนอ่ะแต่แบ่งกันคนละถ้วยได้ไหมคนละครึ่งนึงอะไรเงี้ยหั่นไหม ไม่ได้ไม่ได้
ทำตู้รอกันหมดแล้วทั้งสองทีม
แต่
อู้ยอู้ยจัว
ย้ำอีกครั้งครับสังเกตว่าเงินบาเลนเซียนั้นดีมากๆครับ
อืม
ไม่ได้อยู่ในจุดที่แย่ครับ ไม่เย้าแย่ไปตามทารอนที่อยากจะกระเฮี้ยนกระหืออยากจะเรียกปะทะนะครับ
แต่เราก็เงินเยอะกว่านะนิดหน่อยเล็กๆน้อยๆนะครับ
ใช่ ก็ดูกันหลังจากนี้ครับอุ้ยอุ้ยอุ้ย แต่ล็อกซี่เอาจริงก็อันตรายนะ นะเผลอไม่ได้ครับอุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนจั่วครับเจ็บมา พอสมควรเหมือนกันครับ
โอ้ยแล้วป๊อตโอ้โห
อุ้ย อุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บแล้วรอความคอเสื้อไหมพี่โจจะไถก่อนครับแล้วด้านขวามาต่อครับอุ้ยแล้ว
แล้วอีเลส
damage ลงไปธนโดนในมุมลงไปก่อนเลยครับด้านหน้ามาต่อกดแข็งไปซื้อเวลาคิวคิวเฟรกเกอร์ด้านซ้ายแอดโปรตามต่อครับเก็บไปอีกหนึ่งสกอร์
แล้วไปต่อด้วยดีฟ็อกเจอหน้าถ่ายโฟร์ชาร์มาครับพี่จูแล้วพยายามจะเอาอีเลสแต่อีเลสฟิกเกอร์ข้ามกำแพงมาแล้วได้มุมอยู่เล่นๆอยู่ตรงนี้ตบไปหนึ่งทีแล้วดักก็แชนออกมาน้องแบทแบบสุดท้ายไม่รอดอยู่ดีแล้วป๊อกป๊อกโดดเป็นกุ้งเลยนั่นมันซิลหรือกุ้งนั่นมันซิลหรือกุ้งแล้วแปะไปอีกหนึ่งทีโอ้โหไม่ตายครับทางด้านไอ้ปอปอ
พี่โจ อุ้ย โอ้ย
damage ไม่พอครับแล้วจะไปต่อแล้วไอ้ปอปอ
แต่ว่า เอ้ยเอ้ยจะเอาสุด
ป๊อตไปเอ๊ะอยู่ไหนแล้วเจอ เอส วาย ควรไปหนึ่งทีก่อนตรงนี้แต่ไม่ได้จับขยับตัวมาเล่นที่ tower ต่อครับทางด้านของทารอนแล้วไถตัวออกมาแล้วอีเลสบอกเลือดน้อยครับกลับดีกว่าลูกพี่
ครับ เอส วาย จับ cooldown ครับแองนี่แก๊ป cooldown นะฮะ ก็เลยเดินผ่านเพื่อนเลยครับไม่รู้ทำยังไงครับ <laughs> คือล็อกซี่ไม่มีจับก็ไม่รู้ทำอะไรฮะ
ด้านบนคนเนียนครับ เอ็น พี เอ็น ซี ครับเผาป้อมเลยครับ
โอ้โห เอาโมเมนตัมหนักเลยครับจังหวะที่เย้าแย่กันแป๊บเดียวครับด้านล่างนี่โดนเสีย tower ไปก่อนด้วยนะครับหกนาทีสอง tower ฮะ การว่าเรื่องการเงินนี่โดนเลยครับจังหวะในการเปิดเสิร์ฟครับ คือต้องบอกว่าไอ้บอลโปรคัสสวยจริงนะจังหวะที่คิวคิวเดินมาเติมก็ว่าจะไวแล้วนะครับ
ใช่ครับ
แต่ว่าแอดโปรกระชากคอเสื้อครับ
โอ้แล้วเมื่อกี้พี่ชูนึกว่าจะกระชากอีเลสคืนได้อีเลสบอกกำฟิกเกอร์อยู่ครับ
โอ้แล้วป๊อกป๊อกนี่เข้าไปจั่วครับ คอราโดก็ไปฮะคือดีบูมก็ทำอะไรไม่ได้ครับกับเป้าหมายที่ตีไม่ได้
โอ้ไล่พุ่มด้วยดีฟ็อก
อ่าอ่าโอ้ย นี่นี่คือเจ้าตัวก็พูดอยู่นะว่าอย่าปั๊ม win rate ให้ซิลนะครับ <laughs> มันพูดตรงเป็นฮีโร่ที่ค่อนข้างเอ่ออับโชคนะครับ เพราะว่ามันหยิบมาแล้วมัน win rate ค่อนข้างจะแย่มากๆนะครับซิล อ่ะเดี๋ยวดูนี่จะขึ้นไหม จะแล้วไหม
ได้อยู่ได้อยู่นัดก่อนเขาเล่นอยู่
โอ้ถ้าดูตังทีนี้ก็น่ากลัวนะครับเสกซ่า
มันเยอะครับห้าพันสามไปแล้วครับ
ใช่ครับ
เงินนำโด่งเลยครับ
แล้วประเด็นคือทีรินี่แหละจะเป็นปัญหานะต่อให้ยืนกันได้นะแต่ว่าไม่รับประกันว่าคนข้างหลังมันจะยืนไหวนะครับ ยืนกดดันเลยครับโคลิงเดเดียนเช็คไป พยายามยึดพื้นที่ใน เอส วาย อยู่นะครับ เอส วายเดินมาขู่
มาแล้ว
ขู่ฟอๆฮะแต่ยากครับ
โอ้โห
อุ้ย
ปอสเปลี่ยนร่างโป๊ก
คิวคิวจ่าย damage ลำบากมากเลยครับโดน damage สอดมาบ่อยๆนะครับ
แล้วเสียบโซนหลังสวยด้วยครับดีฟ็อกกับไอพอดโป เนี่ยครับได้เล่นพื้นที่แล้วครับได้ tower กลางเลยแล้วจับ
จับต้นไม
ลากมาเผาต้นไม้
้ โอ้ยากนะครับตัวนี้ยากเลยครับ เรามี Vanguard ด้วยนะครับจะเอาต่อโอ้แล้วคิวคิวโดน damage จุกๆเลยครับ เอส วาย flicker ไม่ไหวครับแล้ว flick ตบมาแบรชิกเอากดจ่ายล้างไปแล้วการจะถ่ายได้มีล้างเหมือนกันว่าเซนแล้วโยลงมาขอแทรกไว้ก่อนและ reset ไหมตรงนี้ไปครับ tower ตรงกลางคงจะต้องยอมเสียกับทางฝั่งของทารอนครับได้แน่ๆครับ โอ้โหเล่นแบบเขี้ยวมากครับทารอนครับ
แล้วเวลาเขานำเขาเอาเยอะด้วยครับ
โหด้านหลังเล่นยากมากเลยครับเสียงซ่าคือทั้งคิวคิวทั้งดีบูมเนี่ยอุ้ยรู้อะไรกันเนี่ยโอ้เอาคือหน่อยเป็นไงล่ะพี่ชายมาทำอะไรตรงนี้
อ้า ว โดนน้องแบงค์ไล่เคี่ยนไปครับทางด้านของดีฟ็อกเซนครับ
เดี๋ยวเซบอกไปเดินเล่นเจอเจ้าถิ่น
ดันไปเจอเจ้าจีนแล้วเช็คอินไม่ได้ครับ
เออโดนไปหนึ่งดอกครับแต่ว่าแน่นอนนะว่าตรงนี้เป็น จังหวะที่อย่างน้อยบาเลเซียก็ได้เถียงกันนะครับแต่ว่า หน้าไฟหน้าเสือเนี่ยจะเป็นยังไงต่อไปลุ้นกันต่อกับไฟหน้าครับ
สวนมังกร
อ่ามาครับมังกร
ไอ้โฟเช็คเจอครับ
นี่
เรื่องชันไป
อ่ะ
พยายามที่จะ contest หรือเปล่าแล้วจะสวมไหมครับทารอนเดินสูงๆขึ้นมาแล้วพยายามปาวินเบรดและวินชิฟโดดเข้าไปแล้ว
มันจะสวน เฮ้ยมังกร
punish แล้วเป็นป๊อกป๊อกได้ครับจังหวะนี้ดูแล้วเนี่ยทอร์นาโดใส่ไปแล้วหายไปก่อนเลยเป็นน้องแบงค์ที่ล้มลงไปแล้วพยายามจะจั่วต่อจั่วอยู่จั่วฟรียิงสบายเหลือเกินครับมาสู่คนนี้แล้วป๊อกป๊อกโดดขึ้นหน้าไปไล่ด้วย
เอา ทีรีฟรี โอ้แล้วเป็นป๊อกป๊อกที่ได้มังกรครับแล้วทีรีด้านขวาได้ยิงครับ เป็นไฟที่เล่นกันไม่ครบครับแต่ว่าจังหวะในการเดินกดดันน่ากลัวจริงๆครับคุณผู้ชม
หกต่อสี่ครับ
มาเพิ่มเกมเพิ่มมาแล้วมีแวนการ์ดเหลืออีกด้วยนะครับกดดันเพิ่มไหมแองนี่แก๊ปไม่มีนะครับ cooldown อยู่ครับ
ช็อตเปียช็อตเปียนี่อุ้ยทีเลสต้องลั่นฟิกเลยแล้วจับลากเข้าไปเคลียร์ในบ้านเลยครับ
โอ้ยหลอนหลอน
เอส วาย
แต่ทีนี้แรงเกินไปครับ มีเงินได้ไงประเด็นนะครับ โอ้โหด้านบน
โอ้แล้วเวลสิบสามแล้วครับ
ยากเลยครับ ทีนี้ไปไกลนะไกลมากๆเลยนะครับ
ไปครับ สิบนาทีครับโดยประมาณของเกมนี่ เลเวลเยอะเงินเยอะแล้วล้อเล่นตั้งลำต่อครับทางด้านของทารอน
มาแบบเดือดจัดๆมาครับย่อ
ปาดใส่ต้นไม้ อุ้ยยอไปโอ้ยเจ็บเข่าเหมือนกัน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย เจ็บเหมือนกันเจ็บเหมือนกันด้านหน้า เอส วาย มาอุ้ยไปปาดโดนคิวคิวครับ
โอ้โห ดีฟ็อกทำหน้าที่ตัวเองนะรับอีเลสก็สวมต่อทำ
เจ็บจัดๆ
damage
โอ้ด้านหลังนี่คือยืนจ่าย damage กันได้คนละแบบหนังคนละม้วนเลยนะฮะ
ใช่ครับ
ฝั่งทารอนจ่าย damage กันสบายมากครับเพราะแถวหน้ายืนกันอยู่ยืนคุมกันได้ครับแต่บาเลนเซียยืนไม่ไหวครับแต่จะจับก่อนก็ไม่ชัวร์ครับว่าจะได้หรือเปล่า
เรดเงิน แปดพันแปดร้อย ป๊อกป๊อก แปดพันสองร้อย ครับ โอ้โห
คือตอนนี้ทำไมครับ
โอ้ บาเลนเซียลำบากแล้วนะครับซันโพส ดู damage ดิครับตัว item เนี่ยต่างกันเป็นชิ้นๆเลยนะครับ
ต่างมากๆนะครับวาวไฮ
ทุกตำแหน่งนะ
ไม่ใช่แค่วางไฮนะจริง
ใช่ครับ พอไฮแต่ต่าง สองพัน กว่า ป่าก็ สองพัน กว่า เลนข้างอีกเลนละประมาณ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน
เรียกว่าตามแบบกระจายแบบนี้อันตรายมากๆนะครับ
ใช่ครับ เมดก็ต่างกันตำแหน่งละพันนะครับ
ค่อนข้างแรงฮะ
ใช่ครับแรงเลย
ใช่
แล้วโอ้ดูเขาคุมสิครับ
โอ้โหเอาหมดทุกเม็ดครับทารอน
เหมือนทาง แปดพัน ครับ โดยประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย ครับ
สิบเอ็ดนาทีเองนะครับ ถ้ามองดูตามตัวเลขก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่น่ากลัวมากกับบาเลนเซีย แต่จะมีจังหวะพลิกเกมหรือไม่ไม่รู้สินะฮะ แต่ตามปกติแล้วเงินเลขนี้ไม่ง่ายเท่าไหร่ครับ
ใช่ครับ โอ้โหแล้วยังไม่โดนแตะป้อมเลยนะครับทารอน
เลือดป้อมเยอะด้วยนะ
ใช่ครับ
แบบไม่แบบแบบ lane phase พังอะครับเอาง่ายๆภาพของ lane phase lane phase มันแย่ครับ
โซนพื้นที่ครับ เลี้ยงคีปสามเลน
เนี่ยยืนคุมครับยืนคุม หาจังหวะในการเล่นบ้างเล็กน้อยนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็หลักๆก็คือการซ่อมเงินนะครับอาจต้องยื้อนะว่าอย่างน้อยก็คือทำการดึงเวลาไปเพื่อทำให้ซ่อมการเงินให้มันเท่ากันนะครับ ทีนี้จังหวะทารอนน่าจะอยากจะเร่งเครื่องครับจะมีเผลอหรือเปล่า
เปิดแล้วครับ
จังหวะกระชากคอเสื้อ มาไหม
อุ้ยเรียกเรียกมีเรียก
โอ้ดู ไม่อยากเล่นครับไม่เอาครับมาเลเซียบอกไม่เอาครับไม่เอาไม่เอาไม่เอา
แค่
บอกไม่เอา
เขาเรียกว่ายืนดูให้ คิว คิว โยนไป contest
แค่นั้นเลยครับ ไม่อยากจะคว้าแน่นอนครับสภาพเงินมันแย่เกินไปกว่าจะเปิดก่อนนะ
สกอร์ใกล้เคียงนะหกต่อสี่แต่การเงินนี่ต่างกันเยอะมากนะครับ แล้วโอ้โหเคมสอง buff แบบนี้
โอ้แล้วไม่ยากนะคิดว่ายังไงมาเลเซียไม่สู้แน่นอนครับมันต้องต้องต้องยอมอย่างเดียวครับทารอนได้เปรียบมากจริงๆได้เปรียบจัดเลยครับ
ต้องยอมครับ เราก็ต้องหามุมที่จะปิดเกมนี้นะครับด้วยความได้เปรียบที่ทำมาครับ
แล้วทะเลอะทะล่าไม่ได้
เราต้องใจเย็นด้วย
เออ
เพราะตัวคีย์เนี่ยห้ามโดนจับนะ
นั่นแหละหมายถึงทีรีนะเออทีรีโดนก่อนในไฟก็เป็นเป็นอีกภาพเหมือนกันเดี๋ยวรอดูครับ เพราะจริงตัวเปิดของมาเลเซียก็เยอะนะครับเพียงแต่ว่าตอนนี้ด้วยความที่เงินมันห่างมันก็จะยากลำบาก แต่ถ้าทำได้นี่ก็อ่ะ มีรางวัลนะครับหมายถึงรางวัลในการได้เตรียมนี้นะครับ
<laughs>
<laughs> อันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้ไม่เกี่ยวเรา
ทำให้ดีทำให้ไว
ถ้าทำได้เอาแต้มไป เกมนี้ค่อยๆนวดนะครับจากทางทารอนนะฮะ ก็ดูพยายามสร้างความผิดพลาดให้น้อยนะครับ
เฮ้ยเราไปจับ เอ็น เอ็น ซี แล้วโดนโหนมาจังหวะนี้เป็นตาซานแต่ไปไม่ถึง
เออ
เอ็น เอ็น ซียังรอดอยู่แล้วโป๊กกลับไปดีบูมเจ็บหนักมากแล้วพยายามจะเข้าไปขวนครับทางด้านของไอ้บอสโปแล้วอยู่ป๊อกป๊อกขนาดข้างด้านล่างครับเข็นทางด้านของแวนการ์ดมาแล้ว
อุ้ย โอ้ย เสียล็อกชิล
แล้วดูตำแหน่งแล้วจะกันไม่ทันแล้วครับแบบนี้คีปไหลเข้ามาได้ tower tier สามด้านขวาแล้วครับอีเรส
เหลี่ยมเกือบดีครับในการจะได้ เอ็น ที เอ็น ซี แต่ยังไม่ได้ครับแล้วจะมาต่อหรือเปล่าในไฟนี้กับเอส
แล้ว
วาย เดินกูมายังไงฮะเอาใส่เข้ามารู้จูทีนี้จุกจักจุกจักเข้าไปก็เจ็บจัดๆอยู่ในเจเรียมย่อสโลว์เพิ่มอีกทีวิจใจได้เบสอยู่ครับแต่ว่าตรงนี้ยังกัดยังการบ้านได้อยู่บ้างครับเวทกลางมาต่อต่อไหมครับโอ้ยแรงจัดเลยครับเข้ามาแป๊บเดียวถอยแล้วครับ
ไถหน้า โอ้โหเกือบหน้ามืดเหมือนกันนะโดนทีครึ่งหลอด
น่าจะยู่ แรงเกิน
แรงมากครับไอป๊อตโปร
คือจังหวะตัดสำคัญที่มันจะมาจากลีน่าบ่อยมากๆนะครับ
โอ้
ดีนะไอ้บอสโปรนี่เผลอไม่ได้จริงๆครับ
เกมนี้มีอยู่สองคนที่ยังไม่ล้มเลย
อ่า
เอส วาย กับทางด้านของ อีเรส
ครับ
จะมีคนล้มไหมสองคนนี้ ก่อนจบเกม
เรียกว่าพยายามอยู่
เออ
<laughs> เรียกว่าพยายามอยู่แต่ช็อตพยายามของมาเลเซียก็เป็นพยายามที่ดีนะครับพยายามจะหาจังหวะเล่นเซอร์ไพรส์
ครับ
นะเกี่ยวมาตรงนี้พี่จูโดนไล่มาครับเดี๋ยวจะเรียมไล่ออกไป มีซิลดูด้านขวาด้านซ้ายรอปิดอยู่นะครับ ไปคล้ายๆเฉยด้านขวา นะนะ
เห็นหน้ากันแล้วครับ
อ่าแล้วนี่ครับแฮชแท็กเชียร์ไทยคว้าแชมป์ อาร์ วี
แชมป์แล้วครับ
ครับผม
แต่ใครไม่รู้
เอ ซี สองพันยี่สิบสามเชียร์ อาร์ วี ไทยครับแต่ตอนนี้แชมป์แน่นอน เฮ้ ก็แปลกๆดีนะ <laughs> ความรู้สึกก็แปลกๆดี
มันใช้มาตั้งแต่ต้นต้นทัวร์นาเมนต์แล้ว
เออ ครับผม
เออ
แต่ปกตินี่เวลาแบนเนอร์นี่มาเราจะสะดุ้งสะดุ้งนะแต่นี่ไม่สะดุ้งแล้วครับ
ครับผม
แชมป์อยู่แล้วล่ะ มาแน่นอน
คุม map สามทางก่อนครับทางด้านของทารอน จะคุมบริเวณก็อดสเลเยอร์ให้ได้
ทีลิหมื่นสองอะไรนะ
พี่ฟ็อกเช็คไหม แล้วจับตัวนี้แหละต้นไม้แล้วลุมสกรรมจะย้ำแต่ย่อแล้วครับจังหวะนี้แล้วหูยิงอยู่ยิงอยู่ยิงไม่พักเลยครับอีเรสแล้วขึ้นหน้ามาทางด้านของอีเรสบอกว่ายิงแล้วถ้าเขาถอยครับ
เฮ้ย โอ้ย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  อ่ะเป็นการลองจั่วที่ดีแต่ว่ามันไม่ติดครับพอไม่ติดแบบนี้ก็เซเยอร์เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะมีปัญหาหรือเปล่าคิงสอรี่ไม่มีขอยืดหน้ามาหน่อยมาแล้วเก้าพัน
มาแล้วโอ้โห
เจ็ดพัน ห้าพัน โยนลงมา สามพันห้าร้อย เลือดเหลือห้า
โอ้โหเหรอฮะ
โอ้โหแล้วมาต่อข้างขวาครับจะออกได้เปล่าพี่จูแล้วยังใส่ต่อครับจ่ายล้างไปครับโอ้แล้ววิ่งเข้าไปโอเคยังเอาตัวออกมาได้เลือดเหลือห้าครับ
โอ้ยฟิกเกอร์ขึ้นหน้า แต่เป็นห้าของทารอนแหละเมื่อกี้ตอนเหลืออยู่อ่ะอืมแล้วพอเขาก็ได้มาครับก็เสียตัวนี้แล้วเมื่อกี้อีเรสฟิกข้ามกำแพงจะไปล้วงเองอีกแล้วครับ
ใช่ carry ล้วงได้ครับ
เออ ต้องมาตั้งเกมรับอีกครั้งหนึ่งครับบาเลนเซียพยายาม contest แล้วนะครับ
โอ้โหแต่ว่าอันนี้มันก็อตสเลเยอร์ด้วยนะครับ
ใช่ครับ
อ่ะเกมยังมีต่ออยู่ครับ มาดูกันนะว่าจังหวะเถียงของบาเลนเซียนั้นจะไหวหรือไม่ฮะถึงแม้ว่าจะไม่ง่ายเท่าไหร่ครับ โอ้โห แล้วตอนแรกมันก็ยากๆอยู่แล้วนะไฟ พอมันมีไอ้ปุ๊บเปรี้ยอีกนี่เหนื่อยๆเลยครับ
ใช่แล้วก็
เปรี้ย
ป๊อกป๊อกเพลงนี้เขามีของเล่นอยู่นะ
อ่า
เออเขาซื้อมาด้วยนะครับลูกแก้ว
ครับอาร์ติออฟมาแล้วฮะเล่นสดแน่นอนเนี่ย คือเขาก็อยากจะรีบปิดบัญชีมันจบๆด้วยนะครับ เกมได้เปรียบเรื่องการเงินค่อนข้างมากก็อยากจะปิดบัญชี
ไปธนาคารนี่ครับไปปิดบัญชี
โอ้ย เฮ้ยพาม เฮ้เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย
เดี๋ยวมันจะเครียดเกิน
เฮ้ย เอาละครับเวฟมาเลยคุณผู้ชมครับ กดดันมาด้วยแวนการ์ดมาก่อนเลย การเคลียร์นี่ไม่ใช่เป็นเรื่องง่ายเท่าไหร่ครับเพราะไอ้ดู damage ทีรีครับโอ้ย้โอ้ย
อุ ย
damage ทีรีครับ
เกาะจะแตกครับพี่ชูเสียสามทางแล้วครับ
แรงเกินไปจริงๆโอ้โหแล้วแวนการ์ดยังอยู่กันครบตี้เลยครับข้างบนก็มีอยู่ฮะทารอนครับจะไปนับสองครับเอาไงด้านหน้ามองหน้าอยู่แล้วจับมาก่อนจะจับตัวนี้มันยังไงต่อครับแล้วด้านหลังมันแรงกว่าแล้วเดอะบอลเลอร์เข้าไปการจะปิด เอส วาย เอส วาย ยังไม่ตายฟลิกเกอร์ไม่ได้ส่วนด้านซ้ายไอ้ปโปรซ้อมอยู่สองตัวคิกเกอร์ที่สับไปแล้ว เอ็น ดี ซี เข้าไปจับมาแต่ปิดเกมทันทีครับนับสองมาเป็นสองต่อสองครับไทยซีรีส์
ตีเสมอมาสองต่อสองครับทางด้านของทารอนครับ ตั้งลำได้เกมนี้ครับอยู่ในมือของพวกเขาได้คุมเกมตลอดครับ
อ่า มาแล้วสองสองการันตีเกมหกครับผม
ครับผมอย่างน้อยหกเกมตอนนี้สี่เกมแล้วแล้วเป็นภาพเหมือนเมื่อวานหรือเปล่าไม่รู้นำก่อน
ว้าว
สองศูนย์ กลับมาตีเสมอ สองสอง ครับ
นั่นคือภาพของเมื่อวานนะครับที่ทางตัวของบาเลนเซีย ซี เอฟ Esport เจอกับทารอน
อืม
เป็นบาเลนเซียที่นำก่อนสองแต้มแต่ว่าทางทารอนตีสวนสี่แต้มรวด
ครับ
ทีนี้จะเป็นเหมือนเดิมหรือไม่ครับ อยู่ที่ทั้งสองทีมนี้แล้วฮะแต่นี่เป็นเกมที่ค่อนข้าง classy นะคือไม่ได้มีอะไรที่มันแบบฉุดกระชากลากถูกันเยอะแต่เป็นฝั่งทารอนที่คุมหัวหาดเกมไปค่อนข้างเป็นเสด็จขาดครับ
อืม ทำได้ดีครับในเกมนี้ของทารอนตั้งแต่ช่วงต้นเกมนะครับ
แล้วบีบด้วยนะค่อยๆบีบทีละช้าๆช้าๆช้าๆไม่มีการเร่งเครื่องอะไรจนมันทำให้เสีย